สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูธัญพร ก่ออรุโณทัย หรือที่เด็กๆเรียกกันว่า kru kanom นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงวัสดุค่ะ เด็กๆ คะ เตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์ชุดแม่บทมาตรฐานชุดนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าที่ 61 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาใบความรู้ที่คุณครูแจกไปให้นะคะ ที่คุณครูเขียนไว้ว่าเรียนวันที่ 24 สิงหาค่ะ ขึ้นมาด้วยค่ะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุค่ะ ถ้าเตรียมขึ้นมาแล้วเราไปกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงวัสดุนะคะ เมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นลง จะทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ รูปแรกนะคะก็เป็นรูปไข่เจียวนะคะ ก็คือการทำให้วัสดุร้อนขึ้นนะคะ ก็คือการทำให้ไข่นะคะ ร้อนขึ้นก็กลายเป็นไข่เจียวได้ ต่อมานะคะ เป็นรูปของไอศครีม เป็นลักษณะของการทำให้เย็นลงนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ มาดูในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 61 ค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย ถ้าเปิดแล้วนะคะ เมื่อเราทำนะคะ เมื่อทำให้วัสดุบางอย่างร้อนขึ้น หรือทำให้เย็นลง วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น หากทำให้เนยร้อนขึ้น เนยจะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นของเหลว หรือหากนำน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น น้ำจะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นน้ำแข็งก้อนนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะ ลองมาดูกิจกรรมลองทำดูค่ะ ดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ในภาพนะคะ เขาให้เราเติมคำนะคะ เด็กๆสามารถเติมคำไปได้เลยนะคะ รูปนี้ก็เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปขนมปังค่ะ เด็กๆเติมไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การกระทำที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคืออะไรคะ การทำให้ร้อนขึ้น ก็คือการนำไปอบนั่นเองค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็คือเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ขนมปังเปลี่ยนสีและพองตัวขึ้นค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ในภาพคือภาพอะไรเอ่ย ก็คือภาพน้ำเชอร์รี่หรือน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ เติมไปได้เลยนะคะ การกระทำที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ คืออะไรคะ ก็คือการทำให้เย็นลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ดูหน้าถัดมาได้เลยค่ะ หน้าถัดมานะคะ มาดูหน้าที่ 62 กันค่ะ เมื่อเราทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุต่างๆ อาจมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สี หรือลักษณะภายนอกอื่นๆได้นะคะ เรามาดูนะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เรามาดูเลยนะคะ จุดประสงค์ 1. อธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อถูกทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้ 2. เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของวัสดุประเภทต่างๆ เมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้ ระบุปัญหา ปัญหาก็คือคำถามนั่นเองนะคะ ก็คือนักวิทยาศาสตร์มักจะขี้สงสัยก็จะต้องมีปัญหาอยู่เสมอ ดังนั้นคำถามก็คือ หากทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร สมมุติฐานก็คือคำตอบที่ได้จากการคาดเดา ดังนั้นคำตอบที่ได้จากการคาดเดาอันนี้ก็คืออะไรคะ สีและรูปร่างของวัสดุจะมีการเปลี่ยนแปลงไป เรามาดูอุปกรณ์นะคะก็คือนะคะ อุปกรณ์ในที่นี้นะคะก็จะมีเหรียญบาท1เหรียญ ช้อนสแตนเลส ดินน้ำมัน น้ำแข็ง จาน ช็อกโกแลต น้ำร้อน บีกเกอร์ค่ะนะคะ ในขั้นตอนการทำนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เขาก็ให้เราอะไรคะ สังเกตลักษณะภายนอกนะคะของอะไรคะ ช็อกโกแลต ดินน้ำมัน เหรียญบาทนะคะ จากนั้นพอสังเกตลักษณะภายนอกของมันแล้วนะคะ ให้เราบันทึกผลลงไปนะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำร้อนลงใส่ในบีกเกอร์นะคะ แล้วก็เทน้ำแข็งลงในจานนะคะ แล้วเราก็นำช็อกโกแลตนะคะใส่ลงในช้อนสแตนเลสแล้วนำไปวางบนปากบีกเกอร์นะคะ ในเวลา 5 นาทีนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของช็อกโกแลตในน้ำนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ จากนั้นนะคะก็นำช้อนเดิมนะคะ ช้อนช็อกโกแลตอันเดิมนะคะนำไปวางบนน้ำแข็งที่อยู่ในจานนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของช็อกโกแลตในช้อน แล้วก็บันทึกผลค่ะ จากนั้นเราก็ทำซ้ำข้อ 4 ข้อ 5 โดยเปลี่ยนวัสดุนะคะในช้อนให้เป็นดินน้ำมันและเหรียญบาทค่ะ เรามาดูนะคะ ตรงตารางบันทึกผลกันค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ มีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงคะ ลักษณะของช็อกโกแลตก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนิ่มนะคะ หลังทำให้ร้อนขึ้นเป็นยังไงเอ่ย มีการหอมแล้วก็มีการหลอมเหลวนะคะ เป็นของเหลวสีน้ำตาล หลังทำให้เย็นลงเป็นยังไงคะ เป็นสีน้ำตาล แข็งรูปร่างเปลี่ยนไปค่ะ ต่อมาเรามาดูช่องที่2กันนะคะ ช่องที่2ช่องที่เป็นดินน้ำมันค่ะเรามาดูลักษณะภายนอกกันค่ะ ลักษณะภายนอกของดินน้ำมันก็คือเป็นยังไงคะมีสีต่างๆเป็นก้อนใช้มือกดแล้วเป็นรอยใช่ไหมคะหลังทำให้ร้อนขึ้นค่ะ สีของดินน้ำมันก็ยังคงเดิมแต่อ่อนกว่าเดิมบางส่วนเยิ้มๆนะคะหลังทำให้เย็นลงเป็นยังไงเอ่ยแข็งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเหรียญบาทค่ะ เหรียญบาทเป็นยังไงเอ่ยเหรียญบาทมีสีเงินนะคะลักษณะภายนอกค่ะมีสีเงินผิวมันวาวแข็งมากนะคะหลังทำให้ร้อนขึ้น ไม่เปลี่ยนแปลง จับดูรู้สึกร้อนนะคะหลังทำให้เย็นลงไม่เปลี่ยนแปลงจับดูรู้สึกเย็นค่ะเด็กๆคะสามารถบันทึกผลลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆคะเรามาดูสรุปผลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะพบว่าวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อทำให้ร้อนขึ้นได้แก่ช็อกโกแลตและดินน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ช็อกโกแลตหลอมเหลวเป็นของเหลวสีน้ำตาลส่วนดินน้ำมันอ่อนลงและเมื่อให้ความเย็นจะกลับมาแข็งเหมือนเดิม วัสดุที่ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้แก่เหรียญบาทค่ะ เด็กๆคะเรามาดูนะคะ หน้าที่64กันค่ะ จากการทำกิจกรรมทำให้ทราบว่าวัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงวัสดุอาจทำให้สมบัติของวัสดุเปลี่ยนแปลงไปด้วยการทำให้ร้อนขึ้นคือกระบวนการเพิ่มความร้อนให้แก่วัสดุเพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิสูงขึ้นเช่นการเผาการตากแดด ต่อมานะคะการให้เย็นลงคือกระบวนการกำจัดความร้อนออกจากวัสดุเพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิลดลงเช่นการนำไปแช่แข็งการตั้งทิ้งไว้โดยไม่เพิ่มความร้อนนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนขึ้นค่ะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นอะไรคะอิฐ การทำอิฐนะคะก็คือการเผาก้อนอิฐดินเหนียวเพื่อทำเป็นอิฐนั่นเองนะคะทำให้อิฐมีสีเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็มีความแข็งมากขึ้นเมื่อได้รับความร้อนนะคะอิฐนี้เราก็สามารถนำมาใช้ก่อสร้างบ้านหรืออะไรหลายๆอย่างได้นะคะต่อมานะคะตัวอย่างอันที่สองที่ทำให้ร้อนขึ้นก็คือข้าวโพดคั่วค่ะ การทำข้าวโพดคั่วเป็นการทำให้ความร้อนแก่เม็ดข้าวโพดทำให้รูปร่างของเม็ดข้าวโพดเปลี่ยนไปค่ะก็กลายเป็นป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะต่อมานะคะมาดูหน้าถัดมาหน้า65ค่ะการเป่าแก้วนะคะการเป่าแก้วเป็นการทำให้ความร้อนนะคะ จนแก้วหลอมนะคะแล้วดัดให้เป็นรูปร่างต่างๆได้เห็นไหมคะรูปเป็นอันนี้ก็คือการเป่าแก้วให้เป็นรูปช้างนั่นเองนะคะต่อมานะคะอันนี้นะคะ เรามาดูนะคะ เยลลี่หรือวุ้นนะคะเมื่อนำน้ำอุ่นผสมกับเยลลี่หรือวุ้นแล้วตั้งทิ้งไว้จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงดังรูปก็กลายเป็นอะไรคะเยลลี่ได้นะคะ ก็คืออะไรคะการทำให้เย็นลงนะคะ ต่อมานะคะเมื่อนำน้ำไปให้ความเย็นจัดจะทำให้อะไรคะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายเป็นก้อนน้ำแข็งก็คือการทำให้เย็นลงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงวัสดุนะคะอันนี้ เป็นที่คุณครูเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนนะคะเด็กๆสามารถดูได้จากใบความรู้ได้เลยค่ะ นะคะการบีบค่ะการบีบคืออะไรคะการบีบก็คือการทำให้วัสดุ หดหรือลดขนาดลงนะคะโดยการใช้มือค่ะใช้มือของเรานะคะสองข้างนะคะกดเข้าหากันหรือการให้มือของเราเนี่ยใช้มือของเรากำนะคะกำแล้วก็บีบหรือกดเข้าไปแรงๆนั่นเองค่ะเขาเรียกว่าการบีบนะคะเช่นนะคะการบีบก็เช่นการอะไรคะบีบมะนาวเห็นไหมคะบีบผ้า บีบฟองน้ำเป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ การบิดค่ะการบิดก็คืออะไรคะ การหมุนให้เป็นเกลียวนะคะหมุนไปทางใดทางหนึ่งนะคะการทำให้วัสดุนะคะบิดเบี้ยวเช่นบิดผ้าบิดลวดเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ การทุบ ก็คืออะไรคะ การใช้ของแข็งเช่นค้อนหรือวัสดุต่างๆ ตีลงบนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อทำให้วัสดุแตกหรือยุบด้วยแรงกระแทก เช่น ทุบกระป๋อง ทุบกะลา ทุบตีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นี่คือการทุบค่ะ ต่อมานะคะ การดัด ก็คือการทำให้วัสดุโค้งงอได้ตามความต้องการ เช่น ดัดเหล็กนะคะ ดัดเหล็กลวด ดัดเหล็กประตูหน้าต่างนะคะ เป็นต้นนะคะ อันในภาพก็เป็นการดัดเหล็กลวดให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆได้ค่ะ ต่อมานะคะ การดึง คือการทำให้วัสดุยืดขยายขึ้น เช่น การดึงยางรัดของเป็นต้นนะคะ ในภาพก็จะมี การดึงหนังยางสติ๊กด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมมาจากในหนังสือเรียนนะคะ ที่ทำให้อะไรคะ เย็นลงแล้วก็ร้อนขึ้นนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะที่ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันแรกเลยก็คือการทำให้ร้อนขึ้น หรือการทำให้เย็นลงนะคะ มีอะไรอีกคะ หลังๆที่คุณครูเพิ่มให้เติมให้จากในหนังสือเรียน มีอะไรคะ ทวนค่ะ การบีบนะคะ การบิด การทุบ การดัด การดึงนะคะ เด็กๆคิดว่านอกเหนือจากที่คุณครูพูดมาแล้ว มีอะไรบ้างที่ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงได้คะ จากนั้นนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะทำใบความรู้นี้ด้วยนะคะที่อยู่ข้างหลัง ใบความรู้ค่ะทำใบงานชิ้นนี้ด้วยนะคะ ที่อยู่ข้างหลังใบความรู้ค่ะต่อมานะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอะไรนะคะทำหน้า60เท่าไหร่คะ66แล้วก็67ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ